รีวิวรถสวยเข้าใหม่ให้อีกหนึ่งคันนะคันนี้ตัวท็อปครับมีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับสีเทาจากคันเดิมนะครับเป็นกระแสดีมากๆนะครับมาเร็วไปเร็ววันนี้ก็ได้มาอีกคันหนึ่ง วันนี้ก็ได้มาอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเบาะภายในสีนี้หลังคาสะอาดนะหลังคาเป็นสีเบจคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control ให้เรียบร้อยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ นะเลขไมล์แปดแปดเจ็ดหนึ่งสี่เท่านั้นนะครับคันนี้กับราคาค่าตัวเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวท็อปเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเนทออโต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอากระบะนะครับหน้าหล่อมาให้นะครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ คันนี้คือรุ่น สามจุดศูนย์ นะครับ Z Prestige เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน นั่นเองนะครับตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบแปด เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับราคาค่าตัวเท่าเดิมเลยไมล์เท่าเดิมเลยไมล์เหมือนคันนั้นเลย แปดหมื่นแปดพัน นะครับแต่คันนั้นน่าจะ แปดหมื่น เนาะแต่คันนั้นไปแล้ว นะครับอันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับน่าจะเจ็ดร้อยสิบสี่กิโลนะถ้าจำไม่ผิด นะครับก็ได้เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับเป็นตัว Highlander เครื่องใหญ่เครื่อง สามพัน นะครับเหมาะกับการแบบ วิ่งต่างจังหวัดนะหรือว่าวิ่งที่ต้องการวิ่งแบบ อ่าอัตราเร่งดีๆนะวิ่งขึ้นคงขึ้นเขาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากำลังเครื่องค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็มัน match มากกับเกียร์ออโต้นะครับ เนาะถ้าใครแบบหารถเกียร์ออโต้อยู่นะครับสี่ประตูนะผมก็อยากแนะนำให้ใช้เครื่อง สามพัน เนาะ หนึ่งจุดเก้า มันก็วิ่งได้แหละแต่ว่าถ้ามันแบบ โดนน้ำหนักอะไรไปเยอะๆมันก็จะมีความ เหนื่อยๆอืดๆตามภาษา หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะแต่คันนี้ได้เครื่อง สามพัน เครื่องใหญ่นะครับหน้าก็เป็นตรงรุ่นปีสิบแปดนะครับ นะไฟหน้าเป็น projector lens พร้อม daytime นะครับแล้วก็ตัว กระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียม นะครับเป็นโครเมียม นะครับรถสวยๆเดิมๆนะรถหน่วยงานปลดประจำการป้ายแดงมือเดียวที่ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะย้ำราคาเลยว่า สี่เก้าเก้า ฟังไม่ผิดแน่นอนถูกมากผมบอกเลยนะได้รถเครื่องใหญ่นะครับป้ายแดงมือเดียวสวยๆนะล้อมงล้อแม็กนะครับ เนียนๆไม่มีรอยไม่มีบุบเลย นะครับยางก็ได้เป็นยางดันลอปปียี่สิบสามนะครับดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะนะสำหรับคันนี้นะครับ เหมือนเปลี่ยนแล้วปลดเลยอะ อารมณ์เหมือนเปลี่ยนชุดยางปุ๊บแล้วก็ปลดรถปลดออกมาเลยนะดูชุดกันชนด้านหน้านะครับแนบสนิทแบบนี้ นะแล้วล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้ นะครับ นะก็ตีปิงถ่วงล้อมาอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับยางก็เหลือๆให้ใช้ เหลือๆให้ใช้อีกเยอะ นะดูสะพานยางเลย เหลือบานเลย นะดอกทุ่มๆนะช่วงล่างก็พ่นกันสนิมให้เหมือนเดิม พ่นกันสนิมให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นะคันนี้คุ้มนะครับเหมือนคันที่แล้วนะคันที่แล้วก็คุ้มเลยนะราคาเดียวราคาเดิม นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้รถตัวใหญ่เครื่องใหญ่คันใหญ่ แล้วรถคันนี้นะผมบอกเลยว่าเนื้อหอมแน่นอนนะถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับอยากดูรถทดลองขับก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สามรถเนี่ยอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ บริษัทธอร์ ออโต้สาขาสองนั่นเอง นะครับ สีเสือทุกอย่างเนี่ยเป็นไงเนียนกริปหมด เนียนกริปหมด ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับพ่นกันสนิมให้เหมือนกัน นะดอกยางก็เหลือๆให้ใช้นะครับเหมือนที่ผมบอกเนี่ยดูสะพานยงสะพานยางเนี่ยใหม่มากแล้วคัดทรงคัดสี เดิมหมด ปิ๊งปิ๊งแบบนี้เลยรถแบบใหม่มากนะครับ ผมถึงบอกว่าราคาเนี้ยคุ้มนะสี่เก้าเก้านะพี่ได้รถแบบ เครื่องใหญ่ไซส์ใหญ่ไปใช้นะแล้วได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ดูแลง่ายนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ นะเวลาเอาไปวิ่งต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเครื่อง สามพัน มันเอามันกินขาดอยู่แล้ว นะครับ นะไม่จำเป็นต้องเป็น สามพัน V-Cross ก็ได้หรือถ้าใครอยากได้แต่ง V-Cross ผมก็มีนะ V-Cross ก็ยังเหลือให้เลือกกันอีกสองคันนะเหลือสีขาวกับสีเทา นะครับ นะคันนี้ สามจุดศูนย์ ตัว Z Prestige นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อ นะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับมีกล้องถอยมีอะไรให้เรียบร้อยมือบงมือเปิดทุกอย่างนะครับโลโก้โลโก้ Z Prestige อยู่ครบ นะครับ liner ก็เป็น liner เดิม นะครับตัวนี้ก็จะมี ตามระบบ อี เอส ซี นะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกตัวที่สามเสาวิทยุแบบว่าเป็นครีบฉลามนั่นเอง นะครับแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายเดิมๆแบบนี้ครับ เห็นสปอตเป็นอาร์คชัดเจน นะสปอตเป็นอาร์คชัดเจนอันนี้คือโครงสร้างด้านท้ายฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ไล่มาดูได้เลยนะ รถไม่มีเก็บสี รถไม่มีเก็บสีคือสีเดิมใหม่มากรถน่าจะจอดในร่มน่ะ นะครับ สียังดูสด แบบสดมากเลยนะหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะเลย นะครับ สี่เก้าเก้าเท่านั้นฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน ผ่อน แปดเก้าพัน จากเปิดตัวป้ายแดงพวกนี้ก็หลายนะเกือบล้านเหมือนกันนะสี่ประตูออโต้ นะครับ นะตอนนี้ก็ซื้อได้ในราคาประหยัดนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับภายในก็จะได้เป็นโทนสีนี้นะพวกตัวเบาะ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นแบบ สีเบจสะอาดสะอาดนะครับ กระจกนะติดฟิล์มมาแล้ว สาม เอ็ม เบอร์หกสิบ นะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ รถหน่วยงานส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้แต่ข้างหน้านั่งแต่ข้างหน้าอย่างเดียว นะครับ เนี่ยสวยๆกิ๊บๆนะครับ สายบงสาย belt อะไรก็ใหม่หมด นะครับโอ้โหแน่นมาก แน่นมากในตัวรถเราการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกา กับสีแต่อย่างใด นะครับดูได้เลยพี่ ดึงให้ดูแบบนี้เลย นะทั้งคัน นะครับมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่น โลนะหรือจะเอาสองปี สองหมื่น โลก็ได้นะแล้วแต่เงื่อนไขเรามาคุยกันได้เลย นะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศให้อีกหนึ่งปี นะครับก็เป็นพวกรถสไลด์รถลากอะไรต่างๆนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คข้างในครบเห็นปะ ครบถ้วน นะครับ มันก็มีที่ล็อกกระจกเด็กมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซีลเซิร์นประตูทุกอย่างเดิมครบหมด ซีลเซิร์นประตูทุกอย่างเดิมครบหมด นะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะพวงมาลัยเป็น multifunction สามก้านนะครับ มี cruise control มีล็อกความเร็วให้ นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ก็มีตัว ปรับไฟสูงต่ำนะครับ auto start stop นะครับ traction control ช่วยชะลอลงทางลาดชันอะไรต่างๆ มีให้ครบ มีล็อกความเร็วมาให้นะครับ หน้าจอก็เป็นตัว Navigator นั่นเอง นะเป็นจอตัว Navigator นะครับ พวกหน้าปัดเรือนไมล์ก็ ใช้ได้ทุกจุดแบบนี้ นะครับเดี๋ยวรถก่อนส่งมอบเราก็จะมีการถ่ายน้ำมันคงถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเซต ให้ใหม่นะน้ำมันเฟืองท้ายอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ มีมาให้ครบเลย นะครับ ตัวนี้ก็ นี่หน้าปัดเรือนไมล์เขา แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่กิโล แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบสี่กิโล นะระบบแอร์เนี่ยเป็นออโต้ ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ มีบวกมีลบมีอะไรให้เรียบร้อยนะพี่ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยถ้าใครเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็ราคาดีนะ รถสวยราคาดีนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ กับ Isuzu Dmax Hilander นะครับ สามจุดศูนย์ Z Prestige นะครับ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อย นะครับ เปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึง นะครับ แล้วนี่ สีเสือข้างนงข้างในข้างนอกสวยปิ๊งหมดอะนะครับ ดูดิ ฝาโปรงมันไงใส่ไหม ใหม่มากแล้วหัวน็อตไม่มีขยับเลยแก้มคงแก้มข้าง นะครับ เดิมครบหมดปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เดิมครบแบบนี้ นะครับ สวยๆ เดิมๆ ได้เครื่องใหญ่เครื่อง สามพัน standard โรงงาน paint mark อยู่ครบหมดนะ คานหน้าตัวบนเป็นไง น็อตไม่มีแกะ นะครับ เนาะคุ้มมากนะ ผ่อนเป็นแปดเก้าพันนะครับ คันนี้เนาะสี่เก้าเก้าเท่านั้นเอง นะครับ รถสวยๆ กิ๊บๆนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ นะรถเดี๋ยวนี้ไม่มีละไอ้รถพวกย้อมมงย้อมแมวนะครับ เพราะว่า สคบนะครับ คุ้มครองผู้บริโภคอย่างดีนะ รถทุกคันก็ผ่านการตรวจสอบนะครับ จากพวกบริษัทวันทุกค่าแล้วก็ Full Inspection ให้นะลูกค้าที่ซื้อรถมือสองกับเราก็สบายใจได้แน่นอนครับ